สวัสดีครับผมขอต้อนรับเป็นบอกกันได้นะครับ และที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดกันใดกับผมต้นเอง ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้นะครับ และนี่คือแลบของทางฝั่งเจ้าบ้านครับแมนยูครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ <coughs> ขออภัยครับผม หลายชื่อก็ตามนี้ครับในลูกมีด้านของบูโน่ครับเอเลนกาแรดฟอร์ดแล้วก็โรนัลโดครับตรงกลางมีแม็กโทครับยืนคู่กับป็อกบา กูเซนเตอร์ครับวารานคู่กับแม็กควายนะฮะมีลุคชอแล้วก็ดาโลครับอยู่เป็นวิงแบ็กฮะประตูเป็นเดเกอา และนี่คือรายชื่อทางฝั่งนอริชซิตี้นะฮะ มาในระบบ 4-5-1 ครับ
Create some expansive football. The wide players can then come in field to join the centre forward and the fullback
รายชื่อก็ตามนี้เลยนะฮะกองหน้าเป็นติโมปุกกี้ครับหน้าเป้านะ มีกิลมอร์นอร์แมนครับเลสเมลูครับ ราชาครับ ก็ตามนี้ครับรายชื่อนะฮะ
The game, and thank you for attending Old Trafford.
เอาละครับเกมค่ำคืนนี้ครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับระหว่างแมนยูกับนอริชซิตี้นะฮะ ผู้ตัดสินครับเช็คความพร้อมครับทั้งสองทีมก่อนเป่าเริ่มเกมนะฮะ เอาละครับผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนครับนอริชซิตี้เริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับ วันนี้ครับเจ้าบ้านแมนยูครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีแดงครับเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวามือเพื่อนๆนะส่วนด้านของนอริชซิตี้ครับวันนี้มาชุดเสื้อสีเหลือง เกงสีเขียวครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ เป็นบอลของนอริชฮะ มาดูลูก set piece ของนอริชครับจะมีทีเด็ดไหมนะฮะ เปิดเข้ามาครับเอาครับแม็กโทเก็บบอลได้ครับไหลมาที่ทางด้านของบูโน่เฟอร์นันเดส บูโน่รอเพื่อนเติมครับให้มาที่ทางด้านของแรดฟอร์ดไปต่อมาที่ลูกชอ โอ้โหข้างหน้ามันตันนะเนี่ยต้องวนก่อนรอบนึงครับ ให้มาที่แรดฟอร์ดเบิร์นมาบูโน่ไหลมาที่คริสเตียโนโรนัลโดซัดไกลลูกนี้โอ้โห บอลชนคานนะแม่ จังหวะทักทายแรกของเจ้าบ้านถือว่าทักทายได้ดีนะฮะแต่ยังไม่เป็นประตูครับตรงนี้ โอ้ชนคานบนนะแม่น่าเสียดายครับลูกนี้ ยัง 0-0 อยู่นะฮะ กิฟสันครับทางด้านของวิลเลียม เลสเมลู วิลเลียมนี่ถ้าผมจำผิดน่าจะเป็นเด็กของแมนยูหรือเปล่านะถ้าลงได้ไม่ได้ยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ
Well, too many passes
น่าจะเป็นการยืมตัวแล้วผมว่าครับเอาตรงนี้ปุกกี้หลุดมาแล้วซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับ1-0 เอาครับทีมเยือนนอริชซิตี้ครับขึ้นนำครับ1-0นะฮะ
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease.
นี่ครับ โอ้โหลูกนี้ครับแม่ถือว่าเป็น
The chance when he shoots, I expect him.
การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ขึ้นนำ1-0นะเอาครับตอนนี้แมนยูงานหนักแล้วนะฮะ
Norwich City goal, number 22, Teemu Pukki.
ซึ่งว่าแน่นอนครับก่อนแข่งนี้แมนยูเป็นต่ออยู่แล้วนะฮะ โดยการในเล่นในบ้านแล้วก็ผู้เล่นที่ดูเหนือกว่าครับค่อนข้างเยอะนะฮะ ป็อกบาครับมาที่โรนัลโด บูโน่ครับ บูโน่โอ้โหข้างหน้ามันแน่นนะบูโน่ให้มาเอเลนกาแต่ว่าโอ้โหมีคนละช่องนะฮะ
Sticking to the task defensively.
เอาครับเลสไม่รู้ว่าจ่ายลูกนี้มา วานลานครับดักไปได้แม็กไกว
Inability to keep hold of the ball.
บอกบาพลิกได้ฮะ มาด้านซ้ายบูโน่แทงมาที่ด้านของมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ
Can he do from here?
แรดฟอร์ดมีพื้นที่แรดฟอร์ดเลือกใครชิปลูกนี้เข้ามาโอ้โหแต่บอลมันย้อยไปหน่อยฮะ โรนลโดโมงลูกนี้ไม่มีอะไรครับบอลมันเบาครับเข้ามือด้านของ ทีมครูนะฮะ ครูครับสาดยาวขึ้นมา ครับเด่นกลางครับ ตอนนี้เก็บบอลได้ตวัด ขึ้นมาตรงนี้ไม่มีครับติดทางด้านของดาโร่ ป็อกบาฮะ โรนลโดครับต้องลงมาล้วงบอลต่ำเลยนะแม่ว่าข้างหน้านี้ไม่ค่อยได้บอลนะ โรนลโดแหวกมาสวยครับให้มาที่บูโน่ ออกบอลด้านขวาที่เอเลนกา
Moving.
บูโน่ครับเอเลนกา
Bruno Fernandes
แบ็กทูมินี ครับดาโลเติมมาครับตรงนี้บูโน่เข้ากรอบเขตโทษแล้วแต่ว่ายังพลิกไม่ได้จ่ายย้อนมาติดในของวิลเลียมนะฮะ
Put a stop to the chance.
เอาครับเลสไม่รู้ครับให้มาด้านซ้ายลาซิก้าจ่ายมาปุกกี้ครับนี้เร็วกว่าแม็กควายแต่ว่าแม็กควายยังเก่าพอครับแม่ตรงนี้
Disappointing end to the move.
ประสบการณ์ล้วนนะฮะแฮร์รี่แม็กควายจังหวะเมื่อสักครู่นี้ แม็กควายครับ แรดฟอร์ดแมนยูต้องเล่นเกมหน่อยตัวนี้ตามหลังอยู่นะฮะ แรดฟอร์ดครับ ยังไงแรดฟอร์ด จ่ายมาเอาครับบูโน่พลิกได้สวยครับบูโน่แทงมาแม็กโทมิเน่ให้ต่อมาที่เอเลนกา เอเลนกาเข้ามุมแล้วฮะ จ่ายขึ้นมาที่ดาโลมีจังหวะได้คอร์สแล้วดาโลยังไงดาโล ใช้ตัวพิงคืนมาที่เอเลนกา เอเลนกาอุ้ยโอ้โหนี่เข่าอ่อนล้มไปเองนะฮะ วิลเลียมครับ
And as those stats confirm, Norwich have
เอาวิลเลียมโอ้โหเล่นดูจังหวะนี้แม
so far.
่
That won't bother them because when they've been
มีหวาดเสียวเลยนะฮะ
they've got forward with pace and with numbers.
ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงนะฮะตอนนี้แมนยูครับเสมอกับนอริชอยู่ขออภัยเป็นนอริชขึ้นนำ1-0นะฮะ ซาชิก้าครับมาที่เลสเมลู
You've got to say.
ปุกกี้ มาขวาสุดเอาลูกนี้จ่ายติดทางด้านของชอฮะ ป็อกบาให้มาที่แม็กโทครับเอาครับโรนโด โรนัลโดครับมาที่เอเลนกา เอริก้าครับจ่ายมาที่บูโน่บูโน่กระชากเข้าในบูโน่มองหาเพื่อนแล้วบูโน่ยังไงปัดเข้ากลางมาซัดนี่เรียบร้อยครับ1-1ครับผม จากยิงของมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ ตีเสมอจนได้ครับแมนยูฮะ จากที่โดนนำไม่นานนะครับตอนนี้ก็ตีเสมอแล้วนะฮะ
He does really well to get himself
ถือว่าทำได้เยี่ยมครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
It's very tidy. It's still a lot
บูโน่เปิดมาเสาไกลครับแรดฟอร์ดนี่ยืนรออยู่แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ1-1นะตอนนี้ครับเกมกลับมาเสมอกันแล้วนะฮะ
United, number 10, Marcus.
แมนยูครับยิงประตูตีเสมอจากมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะในนาทีที่36นะฮะ กิลมอร์ครับ
Sargent.
ที่เซอร์เจนครับ
Moving the ball forward with purpose.
เซอร์เจนมายาวๆครับในวันนี้ตัดเข้าในแล้ว
And players waiting in the centre.
บิลลี่กิลมอร์ เซอร์เจ
Makes the move to the inside.
นอาปุกจี้ต่อโซนมาเซอร์เจนซัดตรงนี้ติดเฮลิแม็กกวาย แถว2ครับเป็นของแมนยูนะฮะ
Acumen to cut it out.
วาลัน ครับให้มาทางด้านของแม็กโทมิเน่ฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ สกอร์ยัง 1-1 ครับตอนนี้
Fernandes.
เอาลูกนี้ครับโดนสอยฮะแม็กโทมิเน่จังหวะนี้ น่าจะมีเหลืองหรือเปล่าไม่มีนะแม่
Well, it was one card made, they simply had to play for the free kick.
ลูกเตะของแมนยูครับบูโน่อยู่ที่บอลนะเต็นสั้นครับมาที่วาเฟล ลาเฟลวาลานนะแม่
Ronaldo.
ลิ้นพันกันฮะจังหวะนี้ยังไงครับซัดตรงนี้
Manchester United have lost the ball.
เอาเลยครับยังช่วยกันป้องกันไว้ได้ฮะ โอ้โดนแซะจังหวะนี้ครับแม่ถือว่าไม่ฟาวนะฮะ ครึ่งหลังครับขอไปครึ่งแรกครับมากาเวลา1 นาทีนะฮะ
See them forge ahead.
บูโน่ไหลมาแม็กโทมิเน่โอ้ยิงโจโจแม่ไม่เข้านะฮะ ทีมควบยืนถูกที่ถูกเวลาเมื่อกี้โอ้โหปั่นเน้นๆด้วยซ้ายครับแต่ว่าแม่
These players have suddenly come to life.
น่าเสียดายนะฮะ ดูจังหวะสุดท้ายของเกมครับบูโน่เปิดขึ้นมา ได้โมงครับ ยังไง โรนัลโดปั่นด้วยซ้ายติดบล็อกแม็กโทยังเก็บได้ให้มาแม็กควายครับเล่นแม็กโท แม็กโทมิเน่ครับ
Technique display.
แม็กโทพลิกมาสวยครับบอลเข้าทางเอเลนกา
Scott McTominay.
เราขอให้เป็นแรดฟอร์ดนะฮะ
Mastery of the passing game.
ครับโรนัลโดแล้วก็ผู้ตัดสินครับปอนต้อง หมดเวลา การแข่งขัน
Do it for the first half here at the Theatre of Dreams.
ครึ่งแรกนะฮะ manchester united กับนอริชซิตี้ครับเสมอกันอยู่1-1ฮะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เอาละครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ
Based on what we've seen so far as the second
เป็นฝั่งของแมนยูครับเริ่มเกมในครึ่งหลังครับแล้วก็ทั้งสองทีมครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะฮะ ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมในครึ่งแรกอยู่ครับผม ชอบ แต่ว่าแมนยูนี่ค่อนข้างได้ภูมิแล้วแรดฟอร์ดจะแหวก2ไปไม่ได้ ซาเจนครับ คิวมอร์ ให้มาที่ปุกกี้ครับ ปุกกี้ชาร่านะฮะแม่ตรงนี้ หลังสุดแล้ว ให้มาที่ซาเจนซาเจนตรงนี้จับบอลยาวหน่อยฮะโดนดักได้ ลูกชอ มาที่แรดฟอร์ดฮะให้มาที่ป็อกบา โรนัลโดครับไหลมาที่บูโน่ป็อกบา บูโน่ครับ บูโน่จ่ายนี้ทันไหมทันนะฮะเอเลนกา
United might be able to
เอเลนกายังไงครับ มองหาเพื่อนอยู่ยังจ่ายไม่ได้ครับให้มาที่แม็กโทมินี เอเลนกาข้างในมีป็อกบาครับเอาครับป็อกบาไหลมาแม็กโทกดด้วยขวาก็โอ้แม่บอลมันเข้าหน้าต่างครับตรงนี้
Big chance of that, Derek.
ยังครับยัง1-1อยู่นะฮะ โอ้โหนี่ครับแม่ ดูจากมุมที่ดูด้วยกันผมว่ามันเข้าเลยนะแต่ไม่เข้าครับโอ้โหน่าเสียดาย เป็นบอลของนอริชซิตี้ครับเลสมิลูครับ ให้มาที่วิลเลียม ตัดลูกนี้ขึ้นมาวาลานครับถือว่าประกบได้ดีนะฮะ
High pressing.
แต่บอลยังอยู่ที่นอริชซิตี้ครับวิลเลียมยกมาอีกครั้งหนึ่งเอาครับราชิก้าให้มาปุกกี้ไขว้มาราชิก้าซัดนี่โอ้โหตรงตัวเดกีอาร์นะ
Well,
โอ้เกือบไปครับแมนยู
striker, his presence alone just
นี่ครับนอริชซิตี้ประมาทไม่ได้เลยนะเพื่อน เอาโรนัลโดครับ มาที่นั่นของแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดตัดเข้าในครับแรดฟอร์ดไหลมาบูโน่ ขวาสุดเติมแล้วแม็กทูมินีให้มาโอ้โหนิดเดียวยังติดครับแต่โรนัลโดตามมาครับ โรนัลโดตามมาแล้วก็แตะหนีไปมายิงโอ้ไม่ตรงกรอบครับเอเลนกา
This is a message for Owen Kennedy.
โอ้ถวายพานขนาดนี้ครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวทันทีครับ
Substitution for Norwich City.
ครับเอเลนกาโดนถอดออกครับแม่ยิงไม่เข้าโดนถอดออกเลยฮะ
To be replaced by
แล้วก็ส่งซานโชลงมาครับส่วนด้านของนอริชซิตี้ครับต้องดูว่าส่งใครลงมานะ นอริชครับเดี๋ยวดูไฮไลท์นิดนึงฮะ นอริชนี่ ถอดกิลมอร์ครับแล้วก็ส่งแม็กลีนลงมานะ ครับบูโน่ครับ ซานโช บูโน่ตัดเข้าในมาแรดฟอร์ดยังไงแรดฟอร์ดไขว้มาเอาครับลูกชอไหลต่อมาคริสเตียโนโรนัลโดใช้ตัวพิงอยู่ ให้มาซานโชกดโอ้โหลูกนี้แม่
The keeper didn't have to do very much.
เอาครับนอริชครับ เซตเกมขึ้นมา เลสเมลู
Pace with menace.
เอาด้านขวาครับมีด้านของซาเจนฮะ แม็กรีน ลูกชอครับดักได้สวยนะฮะ แรดฟอร์ด
Well, as you can see, United
บูโน่ครับด้านขวามีซันโชฮะ ไอที่โรนโด
It's inevitable
แม็กโทมิเน่ครับ
but it's certainly no less than they deserve.
ตอนนี้ครับแมนยูครองบอลเยอะกว่ามากเลยนะฮะ
Half now.
แต่ว่าลูกสองยังไม่เห็นนะตอนนี้
Have a lot of options here.
บูโน่ครับโอ้โดนเตะล้มผู้สินไม่ว่าอะไรนะแม่วันนี้ล้มไปเองครับบูโน่ <coughs> ขออภัยครับเพื่อนๆ โรนัลโดครับ บูโน่ตวัดเข้ากลางมาแรดฟอร์ดไม่ยิงครับแม่แรดฟอร์ดยังไง แต่หนีไหมแรดฟอร์ดโอ้โหมีให้ไม่ดีนะคนละช่องเลยครับเพื่อนๆโอ้ แต่ว่าตอนนี้ครับแมนยูนี่พับสนามบุกแล้วนะฮะ เอาครับแรดฟอร์ดปั่นลูกนี้แต่ว่าโอ้โหบอลมันข้ามคานออกไปเยอะเลยนะฮะ
From that range, but I think the keeper had it covered.
เอาครับเปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับทางด้านของ นอริชครับถอดซาเจนออกครับแล้วส่งทางด้านของอะไรคริสตอส ลงมานะฮะ นอริชเปลี่ยนไป2นะฮะ คิมคูครับ สาดยาวมา เอาครับบอลที่โรนัลโดครับ
For play.
บูโน่ครับ คืนมาที่แม็กโทมิเน่
Sitting deep like
เอาจังหวะนี้ปอกบาไหลมาและโฟไม่ยอมยิงครับพี่น้องลูกนี้โอ้โห ยังไงครับแรดฟอร์ดวันนี้ โรนัลโดครับโดนแซะด้านหลังไม่ฟาวนะฮะ ตามมาเสียบตรงนี้โอ้โหจังหวะหัวร้อนครับโรนัลโด แล้วก็โดนใบเหลืองไปนะฮะ
He's had his name taken by
โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับแรดฟอร์ดมีจังหวะยิงไม่ยิงครับจ่ายซะงั้นใช่ไหม พี่โดแกก็หัวร้อนเลยครับตามมาเสียบเล่นนอริสเลยครับก็โดนใบเหลืองไปครับโอ้โห ครับอารอนครับวางยาวๆมา ไม่มีใครครับ
10 minutes left for play.
ตอนนี้เข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายนะฮะ ยัง 1-1 ครับตอนนี้ครับ ช่วงท้ายจะมีประตูไหมแมนยูครับอ๋อโรนัลโดแหวกสวยโรนัลโดต้องปั่นตรงนี้ปั่นไหมยิงด้วยซ้ายโอ้โหไม่เข้าครับมีตัวซ้ำไม่มีอีกโอ้โห
Well, they can bring it out now.
เอาครับนอริชซิตี้มาแล้วครับแม็กลีด
Great save from the keeper, just to keep them in this.
ให้มาครับครับ
Still on the lookout.
คริสตอส
Could be so important at this juncture. It might be on for
อารอนฮะ ให้มาอาปุกกี้ จับไขว้ครับ ปุกกี้มาได้เฉยซัดไหมยังไม่ยิงยังไง ยิงจังหวะนี้กุกคิกอยู่เอาแม็กควายตามมาแก้ไขจุดสุดท้ายฮะ ปุกกี้ แม็กควายครับเอาบอลเข้าทางอีกซัดใกล้นี้โอ้โหเดกาครับอยู่ในถูกที่ ถูกเวลานะฮะ
Well, he saved his team there.
Big moment for the keeper.
เป็นบอลของแมนยูครับซานโช
What about the stoppage time situation?
บ็อกบา
2 minutes the word.
โรนัลโดครับ มาขวาสุดครับบรูโน่เฟอร์นันเดส ครึ่งหลังต้น2 นาทีนะฮะแรดฟอร์ดมาโรนัลโดแทงครับยังไงแทงมาแรดฟอร์ดไหลตรงโอ้โหแรดฟอร์ดไม่ยิงจริงนะวันนี้ซัดเรียบร้อยครับแรดฟอร์ดครับ2-1 นาทีบาปนะฮะโอ้โห เอาครับ
Well, let's have another look at
เอาครับแมนยูครับโอ้ขึ้นนำช่วงท้ายเกมฮะหรือว่านาทีบาปฮะ
That's a lovely goal.
ไม่น่าพลาดครับวันนี้แมนยูครับกับ3แต้มในบ้านนะฮะ
Goal for Manchester United.
แล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินกระเป๋านกหวีดเวลาการแข่งขันนะผมแมนยูชนะไปครับ2-1คว้า3แต้มนะฮะ
Well, Derek, it was a poor result. It was a really tight contest.
เอาละวันนี้ครับผมเปิ้ลเวขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า